วันนี้เราก็มาจะรีวิวเกม Counter PB กันนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรแตกต่างกันไปบ้าง ก็เดี๋ยวเข้าไปดูด่านก่อนนะครับ ด่านก็จะมีพวกด่าน Deadlock M Station Midnight Zone Takedown Moving Hall Downtown Luck View อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันหมด เดี๋ยวผมจะลองเล่นด่าน Deadlock กันดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เข้าเลย รอสักครู่นะครับกำลังโหลดอยู่ มาดูซิว่ามันจะเป็นแบบยังไงกัน ผมก็เพิ่งจะเล่นในวันแรกนะครับ เมื่อวานเพิ่งจะโหลดมา ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลย หลับก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาลองดูครับ ก็รอโหลดอยู่ ก็มาแล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าเป็นตำรวจหรือเป็นโจรนะผมเลือกเป็น โจรแล้วกันก็จะมีตัวละครเหมือน PB นะครับ ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน เหมือนเลือด132นะครับ ก็กดเข้าไป ก็จะมีบอทมาให้เองเลยนะครับ เราก็จะมาดูปืนว่ามันจะมีปืนอะไรบ้างนะครับ ก็ ดูนะครับ มีอัพด้วยนะครับอัพ ต่อไปเราก็จะมาดูปืน พกนะครับปืนพก ก็มีหมดเลยนะครับ มียูซี่ทองด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูมีดนะครับ มีด ก็มี แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดู ลูกซองครับมีซองควงด้วยครับ มีสเปซ มี M70 MC มีเหมือนในเกมเลยนะครับ ต่อไปก็จะมาดูปืนกลเบา ก็มีคิด P90 มีอะไรพวกนี้นะครับ MP7 ก็มี ต่อไปก็จะมาดู sniper ก็มี snipe เขียว Dragunov PSG1 อะไรพวกนี้ครับ SSG Barrett ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Barrett แล้วกัน ลองดูนะครับ หน้าตาแบบนี้ ก็ใช้มีด มินิแล้วกัน ก็ขอเป็นปืนพกก๊อกแล้วกัน เดี๋ยวซื้อเกราะก่อน ซื้อระเบิด เอาระเบิดตังค์ไม่พออีก เอาตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเริ่มกันใหม่ดีกว่ามันยังไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไง เนี่ยมาแล้วครับ ฟุกครับฟุกมันมาถามเราแล้วครับเมื่อกี้ เราแอบก่อนครับ อันนี้ครับนั่นไง นี่ อ้าว โดนไปเลยครับเอาใหม่ครับเรามาเริ่มกันใหม่ ก็เราจะมาใช้ปืน บาเลตกันเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะลองครับมันไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ไม่มีเกาะด้วย ดูครับเสียง ไฟนอลโฮปาระเบิดเหมือนเลยนะครับ โอ้มันยิงกันเยอะจังเนี่ย เป็นไงครับเป็นไงครับ ฟุกครับ โอ้ย เฮ้ยโอ้ ตายเลยนะครับ กับผมก็ขอรีวิวเกมเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ แค่หอมปากหอมคอพอแล้วกัน ก็ส่งท้ายครับใครที่อยากเล่นก็ติชมกันมาได้นะครับขอบคุณมากครับ